จะพาไปติดตามบรรยากาศการเลือกสวนะคะ ที่จังหวัดยะลากันบ้างว่าบรรยากาศจะเป็นแบบผือคุณพิกุลทิพย์ยูรพันธ์ค่ะ รายงานสดมาจากพื้นที่จังหวัดยะลานะคะ ตอนนี้พร้อมอยู่แล้วค่ะ เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ มาดูบรรยากาศการรับสมัครสวในพื้นที่ของจังหวัดยะลานะคะ ขณะนี้ที่ฉันยืนอยู่ที่หอประชุมพัฒนรัฐที่ว่าการอำเภอเมืองยะลาค่ะ ที่นี่คือเป็นหน่วยรับสมัครสวในพื้นที่ของอำเภอเมืองยะลานะคะ ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่ให้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่เข้ามาสมัครในวันนี้ค่ะสำหรับการจัดแบ่งโซนต่างๆ ในพื้นที่ภายในหอประชุมนะคะ ก็ได้มีการจัดแบ่งโซน 3 โซนค่ะ เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้สมัครนะคะ โซนแรกค่ะ ก็จะเป็นโซนเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสารหลักฐานนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยประจำจุดตรวจสอบหลักฐานผู้สมัครค่ะ โซนที่ 2 เป็นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลบันทึกข้อมูลค่ะ และโซนที่ 3 นะคะ โซนถัดไปก็คือโซนเจ้าหน้าที่รับจ่ายเงินค่าธรรมเนียมค่ะ ซึ่งภายในหอประชุมแห่งนี้นะคะ ก็มีผู้อำนวยการการเลือกตั้งระดับอำเภอค่ะ คอยเฝ้าสังเกตการณ์แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่เข้ามาสมัครในวันนี้ค่ะ ทั้งนี้นะคะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการเลือกสวได้โดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งพร้อมให้บริการข้อมูลข่าวสาร และให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งการเลือกสวนะคะ ให้กับพี่น้องประชาชนผ่าน 4 ช่องทางค่ะ ก็คือช่องทางที่ 1 แอปพลิเคชัน Smart Vote ค่ะอำนวยความสะดวกในการสืบค้นข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องช่องทางที่ 2 แอปพลิเคชันตาสับปะรดติดตามสถานการณ์และการมีส่วนร่วมในการป้องปราบการทุจริตค่ะ ช่องทางที่ 3 ก็คือแอปพลิเคชัน Civic Education นะคะ แหล่งข้อมูล สื่อสารสารสนเทศและเครื่องมือในการให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะ และช่องทางที่ 4 นะคะสายด่วน 1444 ติดต่อสอบถามข้อมูลการเลือกสวเปิดให้บริการในเวลาราชการ 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดสำหรับหน่วยเลือกตั้งในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลานะคะ จะเห็นได้ว่าบรรยากาศข้างหลังของดิฉันค่ะ ก็เตรียมความพร้อมเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เตรียมต้อนรับผู้สมัครในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะ ก็มีผู้ที่สนใจขอรับแบบฟอร์มที่สำนักงานทะเบียนที่ว่าการอำเภอเมืองยะลาแล้วหลายรายค่ะ ขอบคุณนะคะ ช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ และนี่คือบรรยากาศล่าสุดค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ คุณพิกุลทิพย์ยุรพันธ์ค่ะ
ใช่ค่ะ
รายงานสดเลยนะคะ มาจากบริเวณหน่วยรับสมัครสวที่บริเวณห้องประชุมพัฒนารัฐนะคะ ในพื้นที่ของจังหวัดยะลานั่นเองต้องบอกว่าวันนี้อาจจะเป็นวันแรกและหลายคนอาจจะทาแลทาที่กันก่อน
ถูกต้อง
ว่ามีกลุ่มอาชีพในมังมาสมัครหรือว่าการเตรียมเอกสารหลักฐานหลายคนอาจจะรอวันนี้แต่คาดว่าบรรยากาศหลังจากนี้
จะ
หลายๆคนอาจจะคึกคักนั่นเอง